มาแล้วนะครับสำหรับ Blu-ray และ DVD ในเวอร์ชัน Uncut Version สำหรับจันดาราปัจฉิมบทนะครับนี่ฮะใน Blu-ray แล้วก็นี่เป็นแบบ DVD นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในนั้นหน้าตานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวของ Blu-ray กันก่อนสำหรับตัว Blu-ray จันดาราปัจฉิมบทนั้นเป็นเวอร์ชัน Combo Set นะครับก็คือจะมี Blu-ray ที่เป็น Uncut Version 1 Disc บวก DVD Special Feature อีก1 Disc ด้วยกัน ตัวกล่องเป็นมี O-ring สวมสอดบนลงล่างให้นะครับ ตัวปกนั้นจะเน้นรูปของพระเอกโชหลาเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการบอก specification นะครับ แล้วก็ ส่วนของ ในตัวของกล่องข้างในนะฮะ ก็จะมีเขาเรียกว่า ไม่ตัวปกนั้นจะไม่เหมือนกับตัวของกล่องที่สวมสอดบนลงล่าง O-ring เนี่ยนะครับซะทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นออกปกกันแบบคนละแบบ ส่วนตัวของ Blu-ray แล้วก็ ของ DVD ที่เป็น Special Feature นะครับ ตัว DVD นั้นจะเป็น DVD 9 ส่วนตัว Blu-ray นั้น ที่ให้มาเนี่ยเป็น 25 กิก เป็นตัวหนังเพียวๆเนี่ยแหละครับ ระบบภาพของ Blu-ray นะครับ ก็เป็น Aspect Ratio จะอยู่ที่ 1080p Widescreen 2.35:1 นะครับ ส่วนเสียงไทยก็ให้เสียงไทยเป็น DTS HDMA 5.1 แล้วก็ซับไตเติลนั้นไม่มี ส่วน ของตัว DVD เบื้องหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงที่หลังนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ในของเบื้องหลังเนี่ยจะมีส่วนที่เหมือนกับตัวของ DVD ที่เป็นเวอร์ชัน Uncut Version ที่เป็นกล่อง Jewel Box นะครับอะไรอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเวอร์ชันหนึ่ง ส่วนของ DVD ในเวอร์ชัน Uncut Version นะครับ ปกจะค่อนข้างจะแตกต่างจาก Blu-ray อย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือตัวกล่องนั้นจะเป็นกล่อง Jewel Box แล้วก็มี O-ring สวมสอดบนลงล่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นการบอก Special Feature ทั้งทุกๆอย่างว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตัว Disc 1ก็จะเป็นตัวหนังเพียวๆเลยที่เป็นเวอร์ชัน Uncut Version ส่วน disc ที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแผ่นเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่ง ทีนี้เนี่ยในส่วนของคอนเทนต์ของที่ให้มาในส่วนของเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยจะถือได้ว่าเป็นบทสรุปในแง่ของ จะบอกว่าเป็นบทสรุปเบื้องหลังงานสร้างภาพยนตร์ที่ทางหม่อมน้อยเนี่ยนะครับผู้กำกับของเรื่องเนี่ยนะครับบอกเลยว่านี่เป็นภาพยนตร์มหากาพย์โศกนาฏกรรม ซึ่งจะรวบรวมเรื่องราวทั้งโศกนาฏกรรมชีวิตของจันดารา และก็สุขนาฏกรรมชีวิตของเคนกระทิงทอง และก็แบ่งเป็นนาฏกรรมชีวิตแห่งพิจิตรวานิชและเป็นมหาชะตากรรมแห่งครอบครัววิสนันและก็มีเกี่ยวกับ The Making of จันดาราโดยทีมงานผู้สร้างนะ